คุณได้ ผมรู้ว่าไม่มีใครตอบว่ามี เพราะว่า โครโมโซมก็ดีจีนก็ดี ส่วนประกอบและการวางรูปแบบของ DNA ในตัวของเราก็ดีเป็นฝีมือการสร้างของผู้ออกแบบ ยิ่งใหญ่สูงสุด เราไม่ได้เลือกเอง มีกี่คนในที่นี้ที่บอกได้ว่าคุณเลือกว่าคุณจะเกิดที่บ้านไหนเมืองไหนตำบลไหนอำเภออะไรถ้าเลือกได้ขอเกิดที่อำเภอใจ อำเภอหรืออำเภอดำเนินสะดวก ไม่มีใครสามารถเลือกได้ ว่าคุณเกิดมาจากไหนมีใครบ้างที่เลือกพ่อเลือกแม่ได้ เราเลือกเองไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ที่พูดมาอยู่เหนือการควบคุมของตัวเราเองเราจะต้องระลึกอยู่เสมอว่าแหล่งที่มาจริงๆลึกๆต้นตอของความสำเร็จเรามาจากไหน ถ้าเราไล่ลงมาเราเรียงลำดับมาอันดับสุดท้ายคือพระเจ้าพระเจ้าคือแหล่งที่มาเป็นคำตอบสุดท้ายของแหล่งที่มาของความสำเร็จของเรา เมื่อเราคิดได้อย่างนี้แล้วสิ่งต่อไปที่เราจะทำเพื่อเราจะได้มีความสุข โดยการถ่อมใจก็คือ เราทำอะไรไปเนี่ยให้เราทำไปช่วยผู้อื่นอย่า เอาผลประโยชน์ของตัวเองเป็นตั้งอย่าหว่านพืชเพื่อหวังผล ผมเชื่อได้ว่าหลายคนที่ผมจำ มิสเตอร์โรบินวิลเลียมส์ได้ คนที่ไม่รู้จักเดี๋ยวออกไปคุณไปถามอากูว่าโรบินวิลเลียมคือใคร อากูจะบอก Google จะบอกคุณว่า โรบินวิลเลียมคือนักแสดงที่มีตลานมีความสามารถ ทำให้คนหัวเราะได้ ทั้งโลกไม่ว่าจะเป็นหนังจีน Good Morning Vietnam Mrs. Doubtfire ทุกคนหัวเราะได้เพราะโรบินวิลเลียมแต่เชื่อไหมว่าโรบินวิลเลียมเสียชีวิต ด้วยผลอันต่อเนื่องมาจากความเครียดจัด ผมอ่านบทความในหนังสือพิมพ์ Times ของ LA บอกว่า อัตราของคนที่มีความเครียดจัดมีปัญหาด้านสมอง ต้องไปโรงพยาบาลสวนดอก เฮ้ยไม่ใช่ นะครับบ้านเราสมัยบ้านผมเรียกศาลาแดงหลังคาแดงนะครับโรงพยาบาลหลังคาแดงเขาบอกว่าอัตราที่นี่ที่คนมีความเครียดจัดมีปัญหาด้านประสาทในสหรัฐอเมริกา เราอยู่ในอเมริกานะอย่าลืม ได้เพิ่มขึ้นอย่างน่าตกอกตกใจในช่วง30ปีที่ผ่านมา คนที่เกิดในช่วง30 ปี3 ทศวรรษที่ผ่านมาเผชิญหน้ากับโอกาสที่จะมีความเครียดจัด เพิ่มขึ้น ประมาณ3 ถึง 10 เท่า มากยิ่งกว่าลูกหลาน ในปัจจุบันนี้ทำไมยังเป็นอย่างนั้น ทำไมคนที่ทำให้คนอื่นหัวเราะได้ทั่วโลก พลาดชีวิตตัวเองเพราะความเครียด ปัญหาสมุฏฐานของความเครียดจัดได้มีการไล่ลำดับตามไปถึงรากเหง้าของมันก็คือว่า เราอยู่ในสังคมของ มี อาตมาข้ามาก่อนข้าสุดยอดข้าแน่คนอื่น อะไรก็ตามที่ดีสำหรับผมดีที่สุดสำหรับผมขอเอาก่อน คนอื่นเอาไว้ที่หลัง ผมไม่แคร์กับใครทั้งสิ้นลูกเมียแฟนกิ๊กไม่สนใจข้ามาก่อน ผมต้องคิดถึงภาพพจน์ของผม ผมต้องคิดถึงเป้าหมายของผมผมต้องคิดถึงความปรารถนาของผม เมื่อใดก็ตามที่เรามีชีวิตอยู่เพื่อ มีอาตมาเนี่ยนะ เรากำลัง ล่อเป้าเรียกหาความเครียดจัดให้เข้ามาสู่ชีวิตของเรา ผู้ที่อ่านหนังสือพิมพ์หนังสือนิตยสาร Psychology Today มีบทความมาหนึ่งพูดถึง คนกลุ่มหนึ่ง ซึ่ง อาสาสมัครไปช่วยคนอื่น ยิ่งไปอาสาสมัครช่วยคนอื่นมากแค่ไหน ยิ่งทำให้ความเครียดในชีวิตบรรเทาลงมากเท่านั้น พูดง่ายก็คือว่าถ้าเราเป็นอาสาสมัครไปช่วยคนอื่น เราจะรู้สึก feel good ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ เป็นสิ่งที่ดีสำหรับสุขภาพ แต่ว่าไปแล้วเมื่อเราอ่านแล้วเราเห็นด้วย ถ้าท่านยังไม่เคยลองให้ไปอาสาสมัครช่วยคนโดยไม่หวังโดยที่หวานเพื่อไปหวังผลสักครั้งหนึ่งคุณจะพบว่าสิ่งที่ Psychology Today พูดนั้นเป็นความจริง แต่พี่น้อง สังเกตไหมว่าบทความและความคิด ของ Psychology Today นั้นมีต้นคิดมาจากพระคำของพระเจ้า ที่พระองค์เปิดเผยให้กับอัครสาวกเปาโลเมื่อท่านเขียนจดหมายไปถึงคริสตจักร ฟิลิปปีเมื่อประมาณ 2,000 กว่าปีมาแล้ว เราจะมาอ่านด้วยกันฟิลิปปีบทที่2ข้อ3ถึงข้อ5 อ่านพร้อมกันนะครับ อย่าทำสิ่งใดในทางทุ่มเถียงกันหรืออวดดีแต่จงมีใจถ่อมถือว่าคนอื่นดีกว่าตัวอย่าให้ต่างคนต่างเห็นแก่ประโยชน์ของตนฝ่ายเดียว แต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นๆด้วย ท่านจงมีน้ำใจอย่างนี้เหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์ทรงมีด้วยหวังว่าท่านคงอ่านตั้งแต่ต้น จนจบ ผมมีรู้จักคนบางคนอ่านไปได้ประโยคเดียวประโยคต่อไปตื้นตันใจอ่านต่อไปไม่ออก เพราะมันแทงมันจี๊ดแทงใจของเรา เป็นคำอธิษฐานว่าให้ข้อพระธรรมวันนี้แทงไปในจิตใจของท่าน ถือว่าคนอื่นดีกว่าตัว แต่ให้เราจำไว้อย่างหนึ่งว่าการที่เรามีความถ่อม ไม่ได้หมายความว่าเราคิดถึงตัวเราเองเกี่ยวตัวเองเนี่ยมันด้อยค่าลงไป แต่เป็นการคิดถึงเกี่ยวกับตัวเราเอง ไม่ใช่คิดถึงตัวเอง บางคนบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ผมก็ด้อยค่าสิไม่ใช่ เราอย่าคิดว่าเราเป็นอย่างนั้นแต่เราคิดเกี่ยวกับตัวเราอย่างนั้น ถ้าหากว่าท่านมุ่งอยู่ในการที่จะช่วยผู้อื่นทำอะไรเพื่อคนอื่น ท่านจะคิดถึงเกี่ยวกับตัวเองให้น้อยลงไป ประการต่อไป ความจริงเกือบจะจบประการสุดท้าย คำคมของไทยบอกว่ายอมถ่อมย่อมได้ดี ให้เราถ่อมใจลง โดยไม่ต้องมีการบีบบังคับ อาสาสมัครใจถ่อมใจพระคำของพระเจ้าบอกว่าอย่างนี้พระธรรม ยากอบบทที่4แต่เราจะอ่านในข้อที่10ท่านทั้งหลายจงถ่อมตัวในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า และพระองค์จะทรงอะไรครับ ยกชูท่านขึ้น จะมีอะไรพิเศษเลิศลอยไปยิ่งกว่าการที่พระเจ้ายกท่านขึ้น ผมรู้ว่าตอนนี้ Power and Water กำลังมีปัญหาใหญ่ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาก็ท่อแตกที่ฮอลลีวูดอีกก่อนหน้านั้นก็ท่อแตกที่ UCLA ไม่ทราบปะได้หรือยัง ปะได้แล้วนะครับ เกิดขึ้นในขณะที่แคลิฟอร์เนียกำลัง แห้งแล้งที่สุดในรอบหลายปีท่อแตก เป็นสิบสิบร้อยร้อยแสนแสนแกลลอนต่อชั่วโมง แต่ผมเข้าใจนะครับ ว่าจี้ไม่มีเงินที่จะไปซ่อมได้ เปลี่ยนไม่ไหว แต่ผมยกขึ้นมาเพราะเห็นหน้าผู้ปกครองสมศักดิ์นั่งตรงนี้แต่ยังยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าไม่แห้งเท่าไหร่นะครับ เมื่อเราสมัครใจ เราถ่อมตัวในสายพระเนตรของพระเจ้าให้เราดูตรงนี้ การถ่อมตัวเนี่ยเป็นทางเลือก เป็นบางอย่างที่ใครบังคับคุณไม่ได้เป็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำเอง ลงมือปฏิบัติเอง พระคัมภีร์ข้อนี้ไม่ได้บอกว่าจงขอให้พระเจ้าทำให้ท่านถ่อมตัวไม่ได้บอกอย่างนั้นเลย แต่พระคัมภีร์บอกว่า จงถ่อมตัว ทำเองเป็นคำสั่งท่านจงถ่อมตัวลง เป็นบางสิ่งบางอย่างที่ท่านทำด้วยตัวเองเป็นทางเลือก เรามี สิทธิพระเจ้าให้เสรีภาพในการคิดในการปฏิบัติในการพูด อย่างถ่อมใจ พระคัมภีร์ข้อนี้บอกเช่นเดียวกันบอกว่า ข้อสุดท้าย อ่านแล้วยิ้มออก พระองค์จะทรงยกชูท่านขึ้น เมื่อไรก็ตามพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเราถ่อมตัวลงพระองค์ทรงยกท่านขึ้น เมื่อไรก็ตามยิ่งเรามีความ ซื่อสัตย์ ในข้อด้อยของเรามากเท่าไหร่และมีความกตัญญูรู้คุณซึ้งในความสำเร็จที่เรามีและยอมรับว่าแหล่งที่มาของความสำเร็จนั้นที่จริงมาจากไหนพระเจ้าจะยกท่านขึ้น มันมีบางอย่างที่ผมเก็บไว้พูดตอนสุดท้ายว่า สิ่งที่แย่ที่สุดของการที่คนมีความหยิ่งยโสก็คือว่า ความหยิ่งยโสจะตัดจะสกัด สิ่งดีๆ ที่พระเจ้าอยากจะประทานให้กับเรา ถ้ามีคนในขณะนี้หรือคุณรู้จักใครขณะนี้ที่บอกว่าเราผมดิฉันไม่ต้องการพระเจ้าคนนั้นแหละต้องการพระเจ้า ขึ้นอยู่ว่าเมื่อไหร่ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่6เราจะไม่อ่านตอนนี้ จะมีรายการ7สิ่งที่พระเจ้าทรงเกลียดชัง หนึ่งในจำนวนนั้น ความจริงจะเรียกว่าเป็นอันดับแรกก็แล้วกัน ก็คือความหยิ่งจองหองพระเจ้าเกลียด ความหยิ่งจองหองพระเจ้าไม่ได้เกลียดคนหยิ่งจองหองเกลียดความหยิ่งจองหองที่มีในตัวคนนั้น และพระองค์อยากจะให้เราขจัดความหยิ่งจองหองออกไป เพราะอะไร เพราะความหยิ่งจองหอง ปฏิเสธไม่ให้เราร้องขอหรือรับเอาความช่วยเหลือ ความหยิ่งจองหองจะตะโกนเสียงดังบอกว่า เฮ้ยผมเป็นพระเจ้าของผมเอง ผมไม่ต้องการใครทั้งสิ้น ที่จะมาบอกว่าจะต้องทำอะไรบ้าง ผม บงการดำเนินชีวิตของผมเอง อย่างที่เราบอกไปแล้วว่าความหยิ่งยโสความจองหอง เป็นที่มา อย่างมากมาย ของความ ไม่มั่นใจในตัวเอง มีความรู้สึกว่าตัวเองด้อย และ ขาดอะไรบางอย่างในชีวิต ถ้าท่านมีความรู้สึกอย่างนั้นสิ่งที่ท่านต้องการก็คือว่า ให้เราต้องตระหนักว่าพระเจ้าสร้างคุณขึ้นมา และพระองค์ทรงมีแผนการชีวิตของคุณ คุณเกิดมานั่งอยู่ที่นี่วันนี้ เพื่อจุดประสงค์บางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้ประสบความสำเร็จบางสิ่งบางอย่าง และความสำเร็จนั้นจุดประสงค์นั้น จะสำเร็จได้ เราจะต้องอยู่ภายใต้ และขอบเขตแผนการของพระเจ้า สรุปด้วยคำพูดที่บอกว่า ความรักของพระเจ้ามากมายมหาศาลเป็นสิ่งที่จะ ช่วยบรรเทา แก้ความรู้สึกที่ขาดความมั่นใจ ที่เป็นต้นต่อและเป็นสมุฏฐานของความ หยิ่งยโส ให้เราเปิดใจออก เชิญพระเยซูเข้ามาเป็นผู้ที่จะประทานความรักทำลาย ความหยิ่งยโสให้พระคุณ แล้วก็พระองค์จะยกชูกันขึ้น ให้เราร่วมใจอธิษฐาน พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับ การเตือนสอนโปรดช่วยให้เราขจัดนิสัยเน่าเสียเหล่านี้ออกไปจากชีวิตของเรา ให้เรามีความถ่อมใจ กตัญญู ในพระคุณความรักและสิ่งที่ประทานให้ ในพระนามพระเยซูเจ้าเอเมน
ในนามของสมาชิกขอกราบ ขอบพระคุณอาจารย์ที่มาแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าค่ะ ขอเชิญที่ประชุมถวายเพลงนมัสการบทที่ 181 เมื่อเราเดินทางตามพระเจ้า In English hymn number 554.